เรายังคงเกาะติดในเรื่องราวสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่ต้องบอกว่าแบบนี้ฮะท่านผู้ชมฮะทั่วทั้งประเทศไทย วันนี้ตัวเลขเนี่ย สองหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ ราย ที่เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่
ค่ะ
รวมถึงมีผู้เสียชีวิตวันนี้นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบ ราย ซึ่งแน่นอนครับขออภัยนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย ซึ่งก็สอดคล้องกับในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา ในทุกๆวันนะฮะตอนนี้แม้ว่าเราจะมีในเรื่องราวของการล็อกดาวน์การเคอร์ฟิวในช่วงเวลาที่ท่านผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีการปิดสถานที่ต่างๆทั่วทั้งจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
เพราะว่าจังหวัดนครราชสีมาเราอยู่ในส่วนของพื้นที่สีแดงเข้ม
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ตัวเลขก็ยังคงสอดคล้องกับสถานการณ์ของทั้งประเทศ ซึ่งวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราขอรายงานในเรื่องราวของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยศูนย์โควิด สิบเก้า นะฮะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา มีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ ต้องบอกแบบนี้ฮะว่าถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงอย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ราย ท่านผู้ชมสามารถรับชมตอนนี้นะฮะ ดูที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะ เราขึ้นอินโฟกราฟิกขึ้นมาพร้อมๆกัน เสียชีวิตท่านผู้ชมฮะ วันนี้เนี่ย สี่ ราย รักษาอยู่ตอนนี้ ห้าพันเก้าสิบสาม ราย หายป่วยไปแล้วนะฮะ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ราย และตัวเลขเสียชีวิตสะสมครับท่านผู้ชมครับ สีดำด้านช่องด้านขวาด้านขวามือท่านผู้ชมนะฮะ เจ็ดสิบเอ็ด ราย มีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่มีการระบาดระลอกใหม่เดือนเมษายน รวมถึงตรงนี้ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้า รายครับ
ค่ะ ทีนี้มาแยกออกเป็นผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ รายนะคะ แยกเป็นรายอำเภอกันก่อนเลย รายอำเภอวันนี้สูงสุดไปอยู่ที่สูงเนินค่ะ
อืม
สูงเนินวันนี้เพิ่ม แปดสิบสอง รายค่ะ ส่วนอำเภอโนนไทยวันนี้เพิ่ม หกสิบเอ็ด ราย ปากช่อง หกสิบ ราย บัวใหญ่ ห้าสิบสี่ ราย พิมาย สี่สิบเก้า ราย แก้งสนามนาง ยี่สิบหก รายค่ะ บ้านเหลื่อม ยี่สิบสอง ราย โชคชัย สีคิ้ว อำเภอละ สิบเจ็ด รายนะคะ ส่วนเมืองคงวันนี้ สิบหก รายค่ะ ด่านขุนทด สิบสี่ ราย อำเภอปักธงชัย และอำเภอเมืองยาง อำเภอละ สิบสาม รายค่ะ
ครับ
บัวลาย สิบเอ็ด ราย พระทองคำ แปด รายค่ะ ขามสาแกแสง สีดา หนองบุญมาก อำเภอละ หก ราย โนนแดง ห้า รายค่ะ อำเภอเมือง วังน้ำเขียว อำเภอละ สาม ราย และขามทะเลสอกับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอละ หนึ่ง รายค่ะ
ครับนั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะจะสังเกตได้ว่าอำเภอสูงเนินตัวเลขยังคงสูงอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ
สูงถึง แปดสิบสอง รายโนนไทยเนี่ยถือว่าเข้ามาเลย หกสิบเอ็ด ราย ปากช่องอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะคุณชนิดาภา
ค่ะ
สังเกตสังเกตได้ว่าปากช่องเนี่ยตัวเลขเนี่ยหลัก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ
ปากช่องเนี่ยจะสลับอยู่อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม ทุกวันเลย
โอ้โห นะตัวเลขนี้น่าเป็นห่วงจริงๆครับท่านผู้ชมฮะก็ต้องดูแลตัวเองกันอย่างสุดๆเลยต้องพูดคำนี้แล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าตอนนี้ต้องปกป้องตัวเองกันอย่างเต็มที่เพราะจากตัวเลขที่เกิดขึ้นวันนี้
อืม
สี่ร้ อยเก้าสิบสี่ ราย ผมขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องราวของ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ รายอีกนิดนึงนะฮะ มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย สองร้อยห้าสิบห้า รายนะฮะท่านผู้ชมฮะ รับผู้ป่วยเข้ามารักษาอยู่ เก้าสิบสอง ราย
ค่ะ
สัมผัสผู้ป่วยยืนยันสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะฮะ นี่คือตัวเลขที่เราต้องบอกว่าเราต้องปกป้องดูแลตัวเองกันอย่างดีที่สุด และตัวเลขเสียชีวิตสูงถึง
ค่ะ
สี่ รายในวันนี้
ค่ะ
ผมขออนุญาตไล่เรียงจำนวนผู้เสียชีวิตทั้ง สี่ รายนะฮะ ไล่เรียงประวัติอ่ะ นะตามนี้เลยฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
รายที่ หกสิบแปด ของจังหวัดนะฮะ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อยู่ลำดับที่ หกพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ เพศหญิงอายุ หกสิบเก้า ปี อยู่ที่อำเภอปากช่องตำบลหนองสาหร่าย เป็นผู้สูงอายุนะฮะ มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สามสิบ กรกฎาคม หกสี่ เนี่ย โรงพยาบาลมหาราช รับส่งต่อมาจากโรงพยาบาลปากช่องนานานะฮะ จนกระทั่งผ่านมาถึงวันที่ สี่ สิงหาคม อาการไม่ดีขึ้น แล้วก็ถึงแก่กรรมเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที
ค่ะ
รายต่อมารายที่ หกสิบเก้า ครับ ของจังหวัดนครราชสีมา อยู่ลำดับที่ สี่พันเก้าสิบเก้า เป็นเพศชายอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่ที่อำเภอสีคิ้ว ตำบลคลองไผ่ มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะฮะ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเทพรัตน์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม อาการนั้นไม่ดีขึ้นนะฮะ ก็มีการส่งต่อมาที่โรงพยาบาลมหาราช
ค่ะ
จนกระทั่งวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา อาการไม่ดีขึ้น แล้วก็ถึงแก่กรรมเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีครับ
ค่ะ ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ เจ็ดสิบ ของจังหวัดนะคะ เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ลำดับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เพศหญิงอายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ อยู่ที่ตำบลขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง โดยมีประวัติเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ทางโรงพยาบาลขามสะแกแสงได้ส่งต่อผู้ป่วยรายนี้มารักษาอย่างโรงพยาบาลมหาราช
อืม
จากนั้นอาการไม่ดีขึ้นนะคะ เสียชีวิตลงในวันที่ สี่ สิงหาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
ครับ
แล้วก็รายที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของจังหวัดค่ะ เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ลำดับที่ หกพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ผู้สูงอายุค่ะ เพศหญิงอายุ แปดสิบสี่ ปี อยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองค่ะ มีประวัติมาจากกรุงเทพมหานคร โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมทสยี่สิบหก กรกฎาคมอาการไม่ดีขึ้น ทางโรงพยาบาลมทสจึงส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราช อาการไม่ดีขึ้นค่ะ เสียชีวิตลงในวันที่ สี่ สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้ง สี่ รายด้วยนะคะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ